อ่ะ ตัวสุดท้าย task task ถ้าเกิดมีการอ่า create งาน assign มานะครับ จากแชทนะครับ task งานต่างๆ เนี่ยก็จะถูกไหลเข้ามาอยู่ที่ตัวเมนูงานนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะไหลเข้ามากองกัน แต่เราสามารถที่จะเพิ่ม section ในการแบ่ง แบ่งข้อมูล task ตัวนี้ได้ task งานตรงนี้ได้นะครับ เราหรือดูมิติแบบ process ตามที่เรา section ต่างๆ ที่เราตั้งไว้ หรือจะดูตามผู้สร้างว่า task มาจากคนไหนยังไง หรือ deadline นะครับ ดูตาม deadline อะไรต่างๆ ได้นะครับ ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นกรณีที่เป็นเพื่อนร่วมงานเรา หรือว่าได้หัวหน้างานจ่ายงานมาให้เพื่อนร่วมงานเรา แล้วเราสนใจงานนี้ อยากรู้ process งานเราก็กดติดตาม task นั้นๆได้ subscribe งานนั้นๆได้ เวลามีอัปเดตอะไรต่างๆ เราก็จะรับรู้ด้วยนะครับตัวนี้ ส่วนอื่นก็จะเป็นการกรองข้อมูลนะครับ การเข้าถึงด่วนพวกนี้ก็คือจะเป็นระบบเซตมาให้นะครับ เราก็การกรองข้อมูลแล้วก็เพื่อที่จะกรองข้อมูลอะไรต่างๆ ตัวนี้มิติงานมิติการมองเนี่ยสามารถที่จะดูได้จากจากของเราเองนะครับ ตั้งจากกลุ่มไหนใครเป็นเจ้าของดูตามช่วงเวลานะครับอ่าตัวนี้เราก็ปรับแต่งการแสดงผลคอลัมน์เพิ่มลบอะไรต่างๆ ของเราเองได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นการจ่ายงานที่เสริมเข้ามาในแชทนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้การคุยในแชทเนี่ยเป็นการคุยงานได้ด้วยนะครับ อันไหนที่เป็นหัวข้องานที่ต้องทำต่อ แล้วก็คลิกขวา add เป็น task งานเข้ามานะครับ งานก็จะไม่หลุดนี่ก็จะเป็นข้อดีนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้